สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวบ้าน ชั้นเดียวนะครับ เป็นบ้านสไตล์มินินะครับ เล็กๆ มินิมอลนะครับ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะครับ เป็นบ้านที่เจ้าของบ้านคุมงานเองนะครับ เจ้าของบ้านก็เป็นช่างด้วยนะครับ ก็เป็นช่างฝ้านะครับ เป็นทีมงานเดียวกันนะครับ มีอะไรก็เรียกใช้กันนะครับ เป็นหมู่บ้านเดียวกันนะครับ สำหรับงบประมาณอยู่ที่ หกถึงเจ็ดแสนบาทนะครับ อันนี้มาดูรอบๆบ้านนะครับ ผมพามาดูรอบๆบ้านก่อนนะครับ พวกประตูหน้าต่าง หน้าต่างอลูมิเนียมนะครับ เน้นเป็นชุดสำเร็จนะครับ ซื้อเป็นแบบสำเร็จนะครับ ส่วนด้านหลังก็ตีไม้ฝาเชอร่านะครับ อันนี้ประตูหน้าก็เป็นประตูสำเร็จนะครับ เป็น บานเปิดนะครับ อันนี้มาดูห้องน้ำกันก่อนนะครับ อันนี้รีวิวแบบเร็วๆนะครับ มีห้องน้ำ มีที่กั้นอาบน้ำนะครับ แล้วก็มีฝักบัวนะครับ มีกระจกนะครับ กระจกอยู่หลังประตูห้องน้ำนะครับ เป็นกระจกส่องนะครับ แล้วก็มีห้องนอนนะครับ ห้องนอน อันนี้เจ้าของบ้านย้ายเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ก็ฝ้าเพดานก็เป็นฝ้าเรียบนะครับ ไม่ได้ทำหลุมอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นซิงค์ล้างจานนะครับ เตาแก๊ส อันนี้ซอกไว้เก็บตู้เย็นนะครับ พร้อมกับตัวควบคุมไฟนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหน้าต่างหน้าบ้านนะครับ เป็นหน้าต่าง กรอบไม้นะครับ เป็นไม้กลมนะครับ เป็นหน้าต่างสำหรับโชว์นะครับ ก็มีระเบียงหน้าบ้านนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็น อันนี้ก็เป็นตัวโชว์นะครับ ตัวบล็อกแก้วตัวนี้นะครับ เป็นก่อขึ้นมาโชว์นะครับ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระบะต้นไม้นะครับ ไปปลูกแต่งบ้านนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบน้ำบาดาลนะครับ แถวนี้ยังไม่มีน้ำประปาเข้าถึงนะครับ อันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ